เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของปอกเปลือกข่าวแล้วนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ช่วงนี้เราจะมาประเมินกันนิดนึง เนื่องจากว่าคราวนี้แตกต่างจากสึนามิเมื่อปี 2547 ตรงที่เรามีระบบเตือนภัยต่างๆ ขึ้นมา ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าพร้อมหรือเปล่าเนี่ยจะได้มาสรุปในช่วงท้ายแล้วก็ประสิทธิภาพใช้ได้มากแค่ไหน อาจารย์สุทธิศักดิ์ประเมินผลยังไงคะสำหรับครั้งนี้ในการรับมือ โดยมีเครื่องมือต่างๆ มีศูนย์เตือนภัย มีนู่นมีนี่ อาจารย์มองยังไงคะ
ครับก็ถ้ามองเป็นภาพรวมนะครับนะถึงเวลานี้สึนามิก็ยังไม่ได้เกิดไม่ได้เข้านะฮะแล้วก็มีการยกเลิกเตือนภัยไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าในเบื้องต้นก็ถือว่าโอเคก็ใช้ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้ามองเรื่องของเครื่องมือนะครับหรือว่า tools ต่างๆที่เราใช้ในการเตือนภัยเนี่ย
อืม
มันก็จะมีทั้งส่วนซึ่งเราอาศัยจากต่างประเทศที่เป็นเครือข่าย ซึ่งอันนี้ก็เป็นความจำเป็น
ค่ะ
นะครับแล้วก็บางส่วนที่เราอาจจะต้องทราบข้อมูลจากของเราเองเนี่ยนะครับนะหรือใช้ข้อมูลของเราเองเนี่ยนะครับ
อืม
เราอาจจะยังใช้ ถ้ามองเป็นภาพใหญ่นะฮะเราอาจจะยังใช้ข้อมูลนะฮะที่มาจากคนอื่นเยอะไปหน่อย
เราใช้ของใครคะเนี่ย
ก็มีหลายที่ครับที่เป็นศูนย์สึนามิ
อือฮึ
center warning center ต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งก็จำเป็นจะต้องใช้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเครือข่ายใหญ่ๆนะครับ
ค่ะเช่น
นะก็ของแปซิฟิก
อ่าฮะ
นะครับนะฮะแล้วก็ของที่อื่นก็จะมีอีกหลายที่นะครับซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่
ค่ะ
เราก็ได้แต่ดูของเขา
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็ต้องดูนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วในพฤติกรรมของสึนามิที่จะเกิดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับอย่างที่ผมเรียนไปก็คือลักษณะภูมิประเทศลักษณะของร่องน้ำลักษณะของ
อือฮึ
ท้องทะเลของเรานะพื้นท้องทะเลจะเป็นยังไง พวกนี้เนี่ยเราจะต้องพัฒนาควบคู่ไปด้วย
ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะที่ประเทศใครพื้นที่ใครก็จะรู้พื้นที่เขา
เฉพาะของประเทศไทย ใช่ควรจะต้องรู้ไว้ แล้วก็แม้กระทั่งว่าลักษณะของการสำรวจธรณีการโบราณกาลของตัวพื้นที่ที่เกิดสึนามิมาก่อนเนี่ย
ค่ะ
ว่าตรงไหนคือพื้นที่ที่เคยเกิดมาแล้ว mark ตำแหน่งเอาไว้ นะครับเพื่อให้รู้ในเฉพาะของเราเนี่ยเสริมเข้าไป นะครับ แล้วเราก็จะเตือนได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ภาพรวม10 บาท10 คะแนนอาจารย์ให้สักเท่าไหร่คะในปัจจุบันเนี่ย
โอ้โหถามอย่างนี้ตอบยากนะ <laughs> ผมว่าน่าจะสัก8ก็โอเคนะครับก็ถือว่า
<laughs> อาจารย์ให้สักเท่าไหร่คะอาจารย์ว่าใช้ได้เนี่ย อ่าโอเค
ก็เข้าขั้น A นะ
อ่าฮะ ค่ะ
ครับ
อาจารย์เป็นหนึ่งเหรอคะอาจารย์ให้เท่าไหร่คะเต็ม10เนี่ยค่ะ
ผมไม่รู้จะ ผมควรจะให้คะแนนหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าการทำงานของศูนย์เตือนภัยในเหตุการณ์นี้เนี่ย
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ใช้ได้นะฮะ
ค่ะ
ก็ สั่งอพยพในจังหวะที่ควรจะอพยพนะฮะ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
มันเป็นสถานการณ์ที่ น่าเป็นห่วงจริงๆนะฮะแล้วก็มีการ
ค่ะ ค่ะ
ดำเนินการที่ถูกต้องนะฮะ ทีนี้ผมคิดว่าประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือว่า เราอยากจะให้ศูนย์เตือนภัยเนี่ยทำงานแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆไปอีกนานๆนะฮะ
ใช่เพราะว่า ค่ะ
ถ้าเผื่อเกิดแผ่นดินไหวทุกๆ 4-5 ปีเนี่ยเราก็โอเคศูนย์เตือนภัยก็มีคนคอยเฝ้าถามว่าเป็นยังไงแต่ถ้าเผื่อแผ่นดินไหวเงียบหายไปสัก20
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปี
อ่าฮะ
ศูนย์เตือนภัยในเวลานั้นอาจจะไม่ทำงานก็ได้
จะหายไปไหม ก็นั่นน่ะสิคะ
นะฮะแล้ว
แต่ประเด็นคือที่ดิฉันถามอาจารย์ว่าอาจารย์ให้คะแนนเท่าไหร่เพราะดิฉันอยากรู้ว่าถ้าอาจารย์ให้ไม่เต็มเนี่ยไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะต้องเพิ่มด้วยอะไรบ้างไหมคะอาจารย์
คือหัวใจของศูนย์เตือนภัยเนี่ยผมคิดว่า
อือฮึ
นอกจากพวกเครื่องมือวัดพวกอะไรเนี่ยหัวใจเนี่ยคือคนข้างในองค์กร
อืม อือฮึ
นะฮะเราจะต้องมีนักวิทยาศาสตร์มีผู้ที่มีความรู้
ค่ะ ค่ะ
อยู่ประจำศูนย์ นะฮะไม่ใช่เฉพาะเรื่องภัยแผ่นดินไหว
ค่ะ
หรือสึนามิเรื่องภัยอื่นๆนะฮะตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราคงจะต้องเพิ่มเข้าไป
คือให้มันเฉพาะด้านมากขึ้น
ต้องมีประจำหลายๆ
อือฮึ
หลายๆด้าน
อือฮึอือฮึ
นะฮะเฉพาะด้านแล้วก็มี ผู้เชี่ยวชาญ
อือฮึ
หลายๆด้านอยู่ในศูนย์
ค่ะ
พอเกิดสถานการณ์ที่มันค่อนข้างซับซ้อนเนี่ยจะสามารถที่จะประเมินสถานการณ์ได้ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นหัวใจของศูนย์เตือนภัยที่ดี
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ ผมคิดว่าจุดนี้เรายังทำให้ดีขึ้นกว่านี้ได้
เพราะว่าอย่างที่อาจารย์สุทธิศักดิ์ว่าเราอาจจะหยิบข้อมูลของที่อื่นมาแต่นั่นเป็นข้อมูลภาพรวมถูกไหมคะแต่ว่าเราจะต้องมีข้อมูลเฉพาะของพื้นที่เราที่เราต้องรู้จักพื้นที่ตัวเราเองด้วย
ครับ บุคคลที่
อ่าฮะ
อาจารย์ว่าเนี่ยนะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในสภาวะปกตินะครับ
อือฮึ ค่ะ
เขาจะต้องทำหน้าที่วิเคราะห์วิจัยเก็บข้อมูลเฉพาะของพื้นที่เรา
อืม
นะติดตามข้อมูลต่างๆคล้ายๆนักวิจัยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในศูนย์เตือนภัย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับพอถึงเวลาก็สามารถที่จะ action ในฐานะผู้เชี่ยวชาญได้
ค่ะ
อย่างมั่นใจนะครับ
ค่ะเครื่องไม้เครื่องมือล่ะคะขาดไหมคะ
ตรงนี้
ขาดไหมคะ
เครื่องไม้เครื่องมือก็เครื่องวัดระดับพวกแผ่นดินไหวนี่ก็ใช้ได้แล้ว
ค่ะ
นะฮะ ระบบวัดแผ่นดินไหวภายในประเทศเราผมว่าก็ใช้ได้ดี
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราวัด
อืม
แผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยเราได้ข้อมูลจากนานาชาติ
ค่ะ
มาเสริมระบบการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างประเทศนี่ก็สมบูรณ์ดี
ค่ะ
นะฮะเครื่องวัดระดับน้ำต่างๆในประเทศต่างๆที่เขาแลกเปลี่ยนกันตอนนี้ก็ทำได้อย่างสมบูรณ์
ค่ะ
ผมคิดว่าระบบเตือนภัยในมหาสมุทรอินเดียเนี่ยตอนนี้ก็ใช้ได้เลย
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะ
สุดท้ายสั้นๆนิดนึงกองบกเราอยากจะทราบเหมือนกันนะคะอาจารย์สองท่านคะว่า ไอตอนนี้เนี่ยแจ้งก็ตื่นเต้นกันนะคะเพราะว่าเมื่อครั้งปี 47 นี้เกิดมาหนักและคราวนี้ก็ถือว่าเป็นการเตือนที่ค่อนข้างจะเป็นรูปธรรมมากที่สุดว่ามันใหญ่ 8.9 ริกเตอร์เกิดไปเกิดแบบนี้อีก 2-3 ครั้ง 3-4 ครั้งแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาคนไทยมักจะเบื่อและลืมง่ายพอเกิดคราวหน้าอีกปรากฏไม่อพยพและคราวนี้ถ้าเจอของจริงขึ้นมาเนี่ยณตอนนั้นจะทำยังไงอาจารย์สุทธิศักดิ์คะ
คงจะต้องระวังนะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของการ
อืม อืม ค่ะ
ซ้อมอพยพหรือเตือนภัยหรือการตระหนักอย่างที่ว่า
ค่ะอืมอืม
เราคงจะต้องย้อนไปถึงว่าการให้การศึกษากับลูกหลานเรานะครับในระดับตั้งแต่ประถมเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะเพื่อให้เขาเห็นภาพตรงนี้ขึ้นมา
อืม
นะครับแล้วมันก็จะไม่หายไปไหนความรู้สึกกลัวความรู้สึกว่าเคยเกิดขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันจะยังอยู่ตลอด
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่ระบบเข้าไปในระบบการศึกษาเราเนี่ยมันจะหายไปโดยอัตโนมัติ
อืมเราก็จะลืมคนรุ่นใหม่ก็จะไม่รู้ว่าเคยเกิดอะไรขึ้นเป็นแค่หน้าประวัติศาสตร์
ใช่ไหมครับ ครับซึ่ง ครับผมก็เคยได้ยินว่าหลังจากเกิดสึนามิแล้วก็มีการพยายามใส่เข้าไปในระบบการศึกษาแต่ว่าก็ยัง
ค่ะ อืม
ไม่แน่ใจว่าดีแค่ไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์เป็นหนึ่งนิดหนึ่งค่ะ
คือคนที่ทำงานในศูนย์เตือนภัยเนี่ย โดยหลักแล้วต้องมองโลกในแง่ร้ายไว้ก่อน
ค่ะ
นะฮะ ต้องเตือนเผื่อไว้ก่อน
อือฮึ
เอ๊ะมันจะเกิดหรือไม่เกิดนะ ถ้าเผื่อมันมีโอกาสที่จะเกิดต้องเตือนไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อทำงานแบบนี้เนี่ย น่าจะเตือนผิดเยอะ
ค่ะ
นะฮะคือเตือนแล้วมันไม่เกิด
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อ ครั้งใดเนี่ยเตือนแล้วมันเกิดก็จะรักษาชีวิตคนได้
อ่า
แต่นี้ถ้าเผื่อถ้าทำงานกลับกันถ้ามองโลกในแง่ดี นะฮะ
อ่า
เอ๊ะมันจะเกิดไม่เกิดเอ๊ะมันไม่น่าจะเกิด
ค่ะแล้วปรากฏเกิดขึ้นมา
แต่ปรากฏเกิดขึ้นมาคนตายเยอะแยะ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น ศูนย์เตือนภัยที่ดีเนี่ยจะต้องเตือนค่อนข้างผิดแต่ผิดไปในทางปลอดภัย
ค่ะ
นะฮะ
คือทั่วโลกเขาก็ผิดกันซะเยอะกว่าถูกถูกไหมคะอ๋อโอเค
ทั่วโลกเป็นอย่างนี้นะฮะ ต้องทำอย่างนี้แต่ว่าโดยหลักแล้วเราต้องมาทำให้ประชาชนเข้าใจว่า
ค่ะ
มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ต้องเตือนเผื่อไว้
ไม่ใช่ว่าจะถูกทุกครั้งนะ
นะฮะไม่ใช่ แล้วเตือนทีไรก็ขอให้วิ่ง
ค่ะ
ขอให้หนีนะฮะ
ค่ะ ค่ะหัวใจสำคัญที่ฉันว่าอยู่ตรงนี้ค่ะเตือนทีไรขอให้วิ่งขอให้หนีนี่แหละค่ะ
ใช่ใช่
จะปลอดภัยที่สุดเพราะเขาถ้าเตือนมาแล้วเราไม่วิ่งไม่หนีเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเสียใจได้ในอนาคตนะคะ
ใช่มันต้องเผื่อไว้นะฮะเรื่องพวกนี้
อ่า ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจเองว่า
อ่า ค่ะ
มันก็มีโอกาสผิดได้
ค่ะเอาละค่ะคืนนี้นะคะเรียกได้ว่าเรามาปอกเปลือกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแต่ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะคะสถานการณ์จะเป็นอย่างไรบ้างแต่หลังจากที่ทางการประกาศบอกว่าสามารถที่จะกลับบ้านได้แล้วเนี่ยก็คงจะปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วค่ะเพียงแต่ติดตามสถานการณ์แค่นั้นเองว่าหลังจากนี้จะมี after shock เกิดตามมาแล้วก็จะส่งผลต่อระลอกคลื่นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะแต่วันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์เป็นหนึ่งและอาจารย์สุทธิศักดิ์ที่มาพูดคุยกับปอกเปลือกข่าวคืนนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วค่ะทั้งสองท่านดิฉันชนิดนาและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ